เรื่อง สภาพยืดหยุ่นของวัสดุสภาพยืดหยุ่นของวัสดุต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยวัสดุไหนบ้างที่มีสภาพยืดหยุ่น ฟองน้ำ ยาง ดินน้ำมันนี่ใช่ไหม ดินน้ำมันนี้ไม่ใช่นะเพราะว่ามัน มันไม่สามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ใช่ไหมมันอาจจะยืดได้แต่ว่ามันไม่คืนสภาพเดิมใช่ไหมถ้าเป็นดินน้ำมันโอเคอ่าเดี๋ยวครูสาธิตให้ดู อันนี้คือ อันนี้คือเชือกฟางอันนี้คือ ยางวงใช่ไหมอันนี้ทำจากอะไรรู้ไหม ทำจากอะไร อ่าอาจจะเป็นพอลิเมอร์ใช่ไหมพวกพอลิเมอร์สังเคราะห์ใช่ไหม สังเคราะห์ขึ้นพลาสติกที่สังเคราะห์ขึ้นอันนี้ทำจากอะไร เอออาจจะเป็นยางพาราใช่ไหมก็คือยางพาราใช่ไหมอ่าเดี๋ยวครูลองยืดให้ดูเพื่อทดสอบอ่ายืดเชือกอันนี้เชือกอะไรนะ เชือกฟางก่อนอ่ะเป็นไง สังเกตดูแล้วเป็นไง ยืดได้ไหม เออไม่ได้อาจจะได้เล็กน้อยใช่ไหมไม่ได้อาจจะได้เล็กน้อยอ่ะลองดูอันนี้ ตอนแรกความยาวเท่าไหร่ นั่นคิดว่ายาวยาวเยอะไหม อันนี้ยาวเยอะอันไหนยาวเยอะ อันนี้ยาวเยอะกว่าอันนี้ ยาวน้อยกว่าแต่ถ้ายืดแล้วเป็นไงยืดได้เยอะไหม เออยืดได้เยอะไหมเยอะจากสั้นเท่านี้ยืดออกมาได้เท่านี้ใช่ไหมก็แสดงว่า มีสภาพยืดหยุ่นไหมมีสองอันนี้อะไรยืดหยุ่นมากกว่ากัน ยางมีความยืดหยุ่นมากกว่าใช่ไหมเอออ่ะประมาณนี้ อ่ะต่อไป เราจะทำการทดลอง นะการทดลองเรื่องเกี่ยวกับ สังเกตสภาพการยืดหยุ่นของวัสดุทำการทดลองคุณครูให้แบ่งกลุ่มแล้วใช่ไหมกลุ่มละ สามคนมีกี่กลุ่มเนี่ยตอนนี้สี่กลุ่มใช่ไหมมีอุปกรณ์การทดลองอะไรบ้างที่เราจะทดลองวันนี้สภาพการยืดหยุ่น อ่าครูให้เตรียมคือฟองน้ำ ดินน้ำมันยางลบสปริงแล้วก็เหล็กใช่ไหมครูให้เตรียมมาเท่านี้เดี๋ยวเรามาทดลองกันไปเราจะทำการทดลองครูแจก อะไรให้แล้วแบบบันทึกการทดลองให้แล้วนะอ่ะอันดับแรกให้เราทดลองโดยวิธีการทดลองของเราคือเอา อะไร นิ้วมือใช่ไหม จิ้มลงไปในวัสดุที่เราจะทำการทดลองอันดับแรกเป็นฟองน้ำก่อนอ่ะยกฟองน้ำขึ้นมาสิอ่ะยกขึ้นมาขอดูฟองน้ำหน่อยอ่ะ เอาฟองน้ำวางไว้ที่โต๊ะ เสร็จแล้วใช้นิ้วกด อ่ะใช้นิ้วกดกดลงไป กดแล้วเป็นยังไง มันเป็นยังไงกดลงไปปุ๊บ อ่ะมันยุบลงไปใช่ไหมอ่ะ ลองปล่อย เป็นยังไงเอาใหม่ลองลองกดใหม่กด แล้วปล่อยปุ๊บเป็นยังไง เออกลับมาอ่ะลองดินน้ำมันบ้างอ่ะชูดินน้ำมันขึ้นมา อ่าดินน้ำมันอ่าวางบนโต๊ะเสร็จแล้วทำเหมือนเดิมเหมือนกับฟองน้ำเลยคือเอานิ้วกดลงไป กดลงไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้น บุ๋มลงไปลองปล่อยสิ มันกลับคืนไหม ไม่กลับคืนใช่ไหมเดี๋ยวครูจะให้ตัวแทนกลุ่มมา อธิบายผลการทดลองอ่ะเดี๋ยวเชิญกลุ่มที่หนึ่งก่อน อ่ะเชิญกินมาบอกเพื่อนหน้าห้อง อ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย การทดลองของกลุ่มเราเป็นยังไงไหนเราลองอธิบายให้เพื่อนฟัง
จากการทดลองนะคะ ก่อนกดหลังกดฟองน้ำก่อนกดเรียบ หลังกดมีรอยบุ๋ม ดินน้ำมันก่อนกดเรียบ หลังกดมีรอยบุ๋ม สามแผ่นเหล็ก ก่อนกดเรียบ หลัง หลังกดไม่มีรอยบุ๋ม สี่ยางลบ ก่อนกดเรียบ หลังกดไม่มีรอยบุ๋ม
หลังจากเราทำอะไรไปเมื่อกี้นี้ให้เพื่อนมา นำเสนอผลการทดลองใช่ไหมนำเสนอไปแล้วครบทุกกลุ่มแล้วใช่ไหมอ่ะทีนี้เราจะมาสรุปเนื้อหาที่เราเรียนวันนี้ใช่ไหมวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรนะ อ่ะสภาพยืดหยุ่นของวัสดุสภาพยืดหยุ่นของวัสดุคืออะไรก็คือการที่วัสดุเมื่อถูกแรงกระทำแล้วจะเป็นยังไง เปลี่ยนแปลงรูปร่างใช่ไหมหลังจากเราหยุดออกแรงกระทำปุ๊บจะ กลับคืนสู่สภาพเดิมใช่ไหมเช่นฟองน้ำที่เราทำการทดลองใช่ไหมเมื่อเราออกแรงทำอะไรอันนี้ฟองน้ำนะขอขอยืมหน่อยอันนี้ฟองน้ำใช่ไหมเมื่อเราออกแรงกระทำปุ๊บใช้นิ้วกดปุ๊บเป็นยังไง จะมีรอยบุ๋มใช่ไหมก็คือเราออกแรงกระทำปุ๊บเนี่ยกดลงไปปุ๊บทำให้เกิดรอยบุ๋มเกิดขึ้นเมื่อเราหยุดแรงกระทำโดยเอามือออกเป็นยังไง กลับคืนสู่สภาพเดิมแสดงว่าฟองน้ำเนี่ยเป็นอะไร มีสภาพอะไรอ่ามีสภาพยืดหยุ่นใช่ไหมอ่าประมาณนี้ อ่าทีนี้มีนักเรียนคนไหนสงสัยไหม สงสัยไหมเรื่องที่เราเรียนไม่มีแล้วนะเอาวันนี้จบ